เอาน้ำราดนะครับราดที่ตัวกุ้งแบบนี้นะฮะ อร่อยมาก หอมเค็มหวานกลมกล่อม ตัวนี้จะเป็นน้ำราดซอสน้ำปลานะครับ ต้องบอกได้เลยว่าความเค็มความหวานกลมกล่อมมากๆ แล้วเอามาทานกับของทอดนะครับ ต้องบอกได้เลยว่ามันอร่อยที่สุดเลยครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดนะครับ ก็จะราดด้วยซอสน้ำปลานะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันตัวแรกกันเลย ชิมกุ้งเพียวๆกันก่อนเลยแล้วกันครับ เอาน้ำราดนะครับ น้ำราดแบบนี้ราดที่ตัวกุ้งแบบนี้นะฮะ กุ้งสดๆตัวโตๆเลยครับ อร่อยมาก หอมเค็มหวานกลมกล่อมมากครับ อร่อย เอากุ้งมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ราดด้วยซอสน้ำปลาแบบนี้ แล้วก็มากินกับข้าวกัน นี่ครับ กุ้งสด น้ำราดซอสน้ำปลาหอมมากๆ เค็มหวานกลมกล่อมลงตัวมากๆครับผม น้ำราดซอสน้ำปลาตัวนี้มันไม่ได้เค็มมากครับ มันมีความเค็ม แล้วก็มีความหวานที่แบบลงตัวกันมากๆ แล้วยิ่งเอามาใส่กับของทอดแบบนี้คือแบบ อ๋อ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อร่อย อร่อยมาก ทั้งเค็มทั้งหวานทั้งกลมกล่อมเลยครับ แล้วก็บวกกับกุ้งสดด้วย ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ อร่อยมาก ขอลองส่วนหัวสักนิดนึงนะครับ เผื่อมันจะมีมันๆนะทุกคน ถ้าตรงมันๆนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย เอาตรงที่มันๆเมื่อกี้ใส่ข้าว ราดซอสน้ำปลาครับทุกคน เข้ากันมาก อร่อยมากครับทุกคน ใครที่อยากลองทำตามนะครับ กุ้งทอดราดซอสน้ำปลา อย่าลืมใช้เป็นน้ำราดซอสน้ำปลาขวดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำราดซอสน้ำปลาของ ZABBA ครับทุกคน จะมีทั้งรสเค็มแล้วก็รสหวานครับ ต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้เค็มโดด ไม่ได้หวานโดด มันเป็นความเค็มความหวานที่กลมกล่อมลงตัวดีมากๆ ยิ่งกินกับของทอดนะครับ อย่างเช่นกุ้งทอดแบบนี้นะ แล้วก็ราดด้วยซอสน้ำปลาแบบนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าน้ำราดซอสน้ำปลาขวดนี้นะครับ ของ ZABBA เหมาะกับของทอดมากๆนะครับ อร่อย อร่อยจริงๆครับทุกคน ลองทำตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ น้ำราดซอสน้ำปลาขวดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมกดที่ในตะกร้าสีเหลืองนะครับ